วิธีการติดตั้ง Extension นะครับสำหรับแปลงไฟล์ของ SketchUp เวอร์ชัน สองพันยี่สิบสี่ ให้เป็นเวอร์ชันที่ต่ำลงมา เพื่อที่จะสามารถนำไปเปิดกับเครื่องอื่นที่กรณี SketchUp นั้นๆเวอร์ชันต่ำนะครับ อันดับแรกให้เรามาที่เว็บไซต์ตรงนี้นะครับ forum sketchup dot com เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผม แล้วก็มาดาวน์โหลดปลั๊กอินตัวนี้ครับ Dezmo Save to older SketchUp หนึ่ง ตัวนี้นะครับ ก็กดปุ่มดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ก็คือเลือกตำแหน่งจัดเก็บไฟล์ พอจะเก็บไฟล์เสร็จนะครับ เราก็ไปเปิดโปรแกรม SketchUp ขึ้นมานะครับ เมื่อเปิดโปรแกรม SketchUp ขึ้นมาแล้วนะครับ ให้ทำการกดไปที่ Extension ตัวนี้เป็น SketchUp เวอร์ชัน สองพันยี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็ไปที่ Extension Manager นะครับ เสร็จแล้วให้ทำการกด Install Extension นะครับ ก็คือตรงนี้ Install Extension แล้วก็ไปยังตำแหน่งที่เราจัดเก็บไฟล์ไว้นะครับ ว่าเราจัดเก็บไฟล์ไว้ที่ไหนนะครับนี่เจอแล้วนะไฟล์ตัวนี้นะครับ Dezmo Save to older S K P หนึ่ง นะครับ แล้วก็ Open ไปนะครับ พอติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็กดปิดไปนะครับ จากนั้นก็จะเห็นเครื่องมือตัวนี้เกิดขึ้นมานะครับ วิธีการใช้งานก็คือเรามาที่ไฟล์ครับ เสร็จแล้วมันก็จะมีตัวนี้ขึ้นมานะครับ Save to older SketchUp Version แล้วก็กดเป็น Save Actual Model as Version ตัวนี้นะครับ แล้วก็เลือกเป็นเวอร์ชันอะไร ก็มีตั้งแต่ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด จนถึง สองศูนย์สองหนึ่ง ตัวนี้นะครับ จากนั้นก็กดโอเค กดโอเคก็เซฟไฟล์ปกติเลยครับ ก็สามารถที่จะลดเวอร์ชันได้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ